สวัสดีค่ะ อันนี้คือแกงไส้กรอกใส่ถั่วลันเตานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน PLOYPHODEE ค่ะ อันนี้คือแกงไส้กรอกใส่ถั่วลันเตานะคะ ก็จะมีพวกผักค่ะ ผักก็จะมีถั่วลันเตา แล้วก็จะมีผักรวมค่ะ มีเห็ด มีแครอท มีมันค่ะ มีมัน แล้วก็มีซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณยายอ้วน อันนี้ไส้กรอกก็จะผัดแล้วนะคะ ไส้กรอกผัดให้มันมีน้ำมันออกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายอ้วน พอผัดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มค่ะ ในไส้กรอกเขาจะมีน้ำมันแล้วค่ะ ก็ใส่ลงไปผัดกับหอมค่ะ พอผัดน้ำมันเริ่มออกแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณแนน สวัสดีค่ะคุณแนน สวัสดีค่ะคุณยายอ้วน สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือไส้กรอกผัดใส่ผักค่ะ ก็จะออกเป็นแกงค่ะ แกงน้ำขลุกขลิกค่ะ น้ำจากมะเขือเทศค่ะ ผัดไส้ออกมาแล้วก็ใส่หอมกับไส้กรอกผัดให้น้ำมันมันออกมา พอน้ำมันออกมาเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศอันนี้ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มค่ะ เพราะว่าในไส้กรอกมันมีน้ำมันอยู่แล้วค่ะ ก็จะใส่ผักนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแนน คุณยายอ้วน สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือแกงไส้กรอกใส่ผักรวมค่ะ ผักรวมก็จะเป็นพวกผักรวมต่างๆค่ะ ผักรวมก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ดค่ะ เห็ด มีบวบ มีแครอทค่ะ แล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็มีอันนี้ค่ะ มีถั่วลันเตา แล้วก็มีมะเขือม่วงค่ะ ตรงนี้ก็จะผัดใส่หอมนะคะ ผัดใส่หอมให้น้ำมันจากไส้กรอกมันออกมา พอน้ำมันจากไส้กรอกมันออกมา เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ มันจะเป็นคล้ายแกงค่ะ แกงที่ว่ามีน้ำมันขลุกขลิก มีน้ำขลุกขลิกค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ถั่วลันเตานะคะ ใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วลันเตาลงไป ถั่วลันเตานี้จะเป็นถั่วแช่แข็งค่ะ ถั่วสดไม่มีนะคะ ที่ประเทศกรีซไม่มีค่ะ มีถั่วแช่แข็ง ใส่ถั่วลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นแกง แล้วก็จะใส่พวกเห็ดค่ะ เห็ดไม่ต้องหั่น เพราะว่ามันเป็นเห็ดเล็ก เห็ดเล็กค่ะ เห็ดเล็กค่ะ เห็ดเล็ก เล็ก มันเล็กเราก็ไม่ต้องหั่นค่ะ ล้างให้สะอาดเราก็ใส่ไปทั้งก้อนเลยแบบนี้ค่ะ ใส่ไปทั้งลูกเลย เห็ด เห็ดนะคะ เห็ดพวกบวบ เห็ดค่ะ เห็ดบวบ ในนี้มีเห็ด มีบวบ มีมะเขือม่วง มีมะเขือม่วงนะคะ มีแครอท มีมันฝรั่งค่ะ มีถั่วลันเตาค่ะ อันนี้จะเป็นแกงค่ะ เป็นแกง ในนี้ก็จะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม เพราะว่าในไส้กรอกมันจะมีครบรสแล้วค่ะ ในไส้กรอกเขาก็จะปรุงมาครบแล้วเนาะ ไส้กรอกที่ว่าเป็น เป็นไส้กรอกที่เขาปรุงมาเรียบร้อย เราก็ไม่ได้ ปรุงเพิ่มค่ะ ก็ใส่แค่นี้เลย สวัสดีค่ะ คุณวิบวี่สวัสดีค่ะ คุณวิบวี่คุณ ลีซุงซุนสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวมันจะยุบค่ะ เดี๋ยวมันจะยุบ ผัก เดี๋ยวมันจะยุบนะคะ อันนี้เดี๋ยวมันจะยุบค่ะ ตอนนี้มันดูเต็มหม้ออยู่ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปค่ะ ก็จะเติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำนิดนึงค่ะ จะว่าเป็นอาหารสุขภาพก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็น ไส้กรอกเนาะ คือตอนแรกว่าจะไม่ใส่ไส้กรอก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงค่ะ แกงผักใส่ แกงถั่วลันเตาใส่ผักรวมค่ะ ก็จะมีไส้กรอกลงไป ทีนี้เราก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าในไส้กรอกเขาก็จะปรุงมาเรียบร้อยเนาะ พวก เครื่องปรุงมันมีอยู่ในไส้กรอกแล้วก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มค่ะ นอกจากว่าจะใส่เกลือหรือพริกไทยแล้วก็ผงออริกาโน่เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็จะให้มันร้อนค่ะ ให้มันร้อน ถ้าน้ำน้อยไปก็เติมทีละนิดค่ะ ไม่ได้ใส่ทีละเป็นแก้วๆนะคะ คือ เติมทีละนิดทีละนิดค่ะ ไม่ให้มัน ไหม้ ก้นหม้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆผัด แต่ก็ไม่ใช่ผัดค่ะ มันจะเป็นแกงค่ะ แกงน้ำขลุกขลิกค่ะ แกง ขอบคุณค่ะ คุณวิบวี่คุณคนึงนิดคุณยายอ้วน คุณยายอ้วนคนมักม่วน คุณแนน ดีซุงซุน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณปู สวัสดีค่ะ ครัวมันตั้งไม่สะดวกค่ะ ต้องหยิบเอาค่ะ นี่ก็จะคนให้ดูนิดนึงค่ะ คนแบบนี้ แบบนี้ค่ะ มันจะมีรสชาติอร่อยค่ะ พอสุกมันก็จะเป็นน้ำคลุกคลิกค่ะ มันจะไม่ใช่เป็นแกงที่ว่าน้ำเยอะๆค่ะ มันจะเป็นน้ำคลุกคลิก คล้ายๆผัดแบบมีน้ำแห้งๆค่ะ เดี๋ยวผักมันก็สุก มันก็จะแห้งไปเองค่ะ อันนี้ผักมันยังไม่สุกค่ะ เพิ่งใส่ผักลงไป ถ้าเกิดเราไม่ใส่ไส้กรอกก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ แต่ทีนี้คุณโซเฟียก็บอกว่าให้ใส่ไส้กรอกไปด้วยมันอร่อย ก็เลยใส่ไส้กรอกค่ะ เวลาเราผัดไส้กรอกใส่หอม เราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ เพราะว่าในไส้กรอกมันจะมีมันเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ ไม่ได้ปรุงเพิ่ม ไม่ได้ปรุงเพิ่มเพราะว่าในไส้กรอกมันจะมีครบแล้วเนาะ มันมีรสชาติครบแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะไปปรุงที่จานของเราเองค่ะ เวลาเราอยากใส่เกลือเพิ่มเราก็ใส่ที่จานเราค่ะ เกลือพริกไทย เราก็ไปใส่ที่จานเราเองค่ะ ก็ผัดไส้กรอกก่อนค่ะ ไส้กรอกก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ไส้กรอกหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ ผัดใส่หอม ให้น้ำมันมันออกมา เราไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะ อยู่ในนี้มันมีหมดแล้วเนาะ ทีนี้ไส้กรอกมันเขาก็จะปรุงรสชาติมา มันอร่อยแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ แต่พวกรสชาติจากพวกผัก มันจะเป็นรสหวานๆเนาะ มันก็จะออกมา มันก็จะอร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ถ้าอยากใส่เกลือเราก็ไปใส่ที่จานของเราค่ะ ใส่เกลือใส่พริกไทยเพิ่มเราก็ไปใส่เวลาเราทานเราก็ใส่เพิ่มที่จานของเราค่ะ จะเป็นแกงแบบน้ำขลุกขลิกค่ะ ไม่ใช่แกงแบบมีน้ำเยอะๆค่ะ น้ำนิดเดียว น้ำนิดเดียว น้ำตรงนี้นิดเดียวค่ะ เราก็จะใส่นิดเดียวค่ะ ใส่แค่ไม่ให้มันเหม็น ไม่ให้หม้อด้านล่างมันไหม้ค่ะ ทีนี้ก็จะต้มไป ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ต้มไปจนผักมันยุบตัวค่ะ ผักสุกก็คือได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำลดเราก็เพิ่มทีละนิดค่ะ ไม่ใส่ทีละเยอะๆค่ะ ใส่นิดเดียวนิดเดียว แค่ไม่ให้ตูดหม้อมันไหม้ค่ะ ใส่ทีละนิดค่ะ อันนี้มันจะอร่อยมาก มันจะมีรสชาติหวานจากพวกผักค่ะ จะมีรสชาติหวานจากพวกผัก คือไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเงียบแบบมีเสียง เงียบแบบมีเสียง ผู้ใดเนาะ สวัสดีค่ะ คุณปู คุณเงียบแบบมีเสียง ทุกคน แกงผักค่ะ แกงผักเพื่อสุขภาพ ถ้าไม่อยากใส่ไส้กรอก เราก็ใส่เป็นเนื้อแทนค่ะ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อพวกใช้เป็นปลาก็ได้ค่ะ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว ถ้าใครชอบใส่เนื้อแบบไหนก็ใส่เนื้อแบบนั้น ทีนี้ถ้าเป็นพวกปลาก็จะใส่ ถ้าเป็นปลาเราก็จะทำให้ผักนี่สุกก่อนค่ะ ถ้าเป็นปลานะ แต่ปลาที่จะมาทำแบบนี้ต้องเป็นปลาที่เป็นเนื้อปลาค่ะ ไม่ได้ใส่ทั้งกระดูกค่ะ เอาแค่เนื้อปลา พอผักเราเริ่มสุก เราก็เอาปลาวางไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ เอาไอ้ปลาที่เป็นเนื้อนะคะ วางไว้ด้านบนแล้วก็เอาฝาปิด สักพักก็จะสุกค่ะ ถ้าเป็นปลาหรือว่าพวกปลาหมึก พวกกุ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ กุ้งก็ได้ ถ้าเป็นพวกอาหารทะเลก็คือไม่ต้องไปคลุกค่ะ ทำให้ผักมันอยู่ด้านล่าง พวกเนื้อสัตว์เราก็เอาไว้ด้านบนค่ะ ถ้าเป็นอาหารทะเล เอาใส่ตอนที่ว่าผักเริ่มสุกแล้วค่ะ เอาใส่ด้านบน เอาใส่ด้านบน ทีนี้ก็เอาฝาปิดก็ได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นพวกอาหารทะเล แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็ลงไปผัดพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวมันจะยุบนะ เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว มาให้ดูแค่นี้ค่ะ อันนี้มันจะอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆลองทำก็ลองทำใส่ ถ้าอยากใส่ให้มันมีรสชาติเผ็ดก็ใส่พริก ใส่พวกเครื่องแกงค่ะ พริกแกงแบบนี้ เราก็สามารถใส่ได้ค่ะ แต่อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด จะเป็นแกงผักค่ะ ก็จะมีพวกผักรวมค่ะ มีเห็ด มีมะเขือม่วง มีบวบ มีถั่วลันเตา มีมันฝรั่งค่ะ มีแครอท เห็ดเราก็จะใส่ไปทั้งลูกค่ะ เพราะว่าลูกเขา ดอกเห็ดมันไม่ใหญ่มากก็เลยใส่ไปทั้งลูกค่ะ พอสุกเดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยายอ้วน คุณเงียบแบบมีเสียง คุณแนนซี่ คุณปู ลีซุงซุน ขอบคุณค่ะ คุณวิวีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามาดูค่ะ อันนี้รสชาติคุณสุขสันต์ขอบคุณค่ะ คุณสุขสันต์รสชาติมันจะอร่อย มันจะหวานจากผักค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้รสจัดๆก็ใส่พริกลงไปค่ะ พริกจะเป็นพริกแบบพริกแกง พริกแกงก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะทำแบบรสจืดค่ะ ในนี้ก็จะมีแค่ไส้กรอกผัดใส่หอม พอผัดให้น้ำมันมันออกจากไส้กรอกแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปตุ๋นให้มันสุกก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าในไส้กรอกมันจะมีรสชาติครบแล้วค่ะ ไส้กรอกที่เขาทำมามันจะมีรสชาติครบแล้ว ไม่ได้ปรุงเพิ่มค่ะ ถ้าจะปรุงเพิ่มเราก็ไปใส่ที่เวลาเราทานเราตักใส่จานเราก็ไปปรุงเพิ่มในจานของเรา ถ้าเราอยากใส่เกลือเราก็ใส่ค่ะ อยากใส่เกลือ อยากใส่พริกไทยเราก็ใส่เพิ่มที่จานของเราค่ะ แต่ในนี้มันอร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม เพราะว่าผักมันจะมีผักหลากชนิด แล้วพวกน้ำมันพวก พวกรสชาติของผักมันจะออกมา มันก็จะทำให้อาหารอร่อยค่ะ คุณหนูจาน คุณหนูจานพาเลาะ สวัสดีค่ะ อ๋อ เงียบแบบมีเสียง ผู้บ่าว สวัสดีค่ะ ผู้บ่าว เปลี่ยนชื่อเลยจำไม่ได้ ตอนนี้จำได้แล้วค่ะ ถ้ามาเรียกสาวจีนนี่จำได้ทันที คุณหนูจาน ลีซุงซุน ขอบคุณค่ะ แกงผักอร่อยค่ะ อร่อยมาก อันนี้ คุณโซเฟียเหมาหมดค่ะ คุณโซเฟียเหมาหมดค่ะ คุณโซเฟียชอบมาก คุณโซเฟียยกหม้อเลยค่ะ แซ่บหลาย คุณโซเฟียมักหลายแม่งอันนี้ อาหารอันนี้อร่อย เพื่อนๆ ต้องลองทำค่ะ มันอร่อยมาก อร่อยจริงๆ ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ก็อร่อย เพราะว่าพวกผักมันจะมีรสหวานค่ะ อ่ะ เริ่มเดือดให้เห็นละ เมื่อกี้ยังไม่เดือดเพราะว่าใส่ผักเยอะค่ะ มันก็จะเริ่มยุบตัวแล้วค่ะ โซเฟียมักหลาย คุณโซเฟียชอบ หม้อนี้คุณโซเฟียเหมาคนเดียว แม่ใหญ่พลอยก็ได้กินจานเดียว ที่เหลือคุณโซเฟียยกหม้อ มันอร่อยมาก มันอร่อยจริงอันนี้ อันนี้ไม่โกหก อันนี้อร่อยมาก ถ้าไม่ชอบเนื้อก็ไม่ต้องใส่ ถ้าชอบเนื้อสัตว์อย่างอื่นเราก็ใส่ ใส่เนื้อสัตว์ได้ทุกชนิดค่ะ ยกเว้นถ้าเป็นพวกปลา พวกปลาไม่ต้องลงไปคนแบบนี้ค่ะ ทำให้ผักมันสุกก่อน พอผักเริ่มสุกเราก็ใส่ปลาด้านบนค่ะ เอาปลาวางด้านบน พวกกุ้ง ปลาหมึก หรือว่าเป็นพวกหอย พวกปูแบบนี้ แต่ต้องเป็นเนื้อนะคะ เอาวางด้านบน เอาฝาปิดก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเอาลงไปคลุกมันจะเละค่ะ แนน คุณแนน ขอบคุณค่ะ ที่ถูกปราติ ที่ถูกประหาร คุณเสือเย็น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหนูจันทร์ คุณพี่หนูจันทร์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ คุณปู คุณที่ถูกประหาร คุณยายอ้วน คุณคนึงนิด อันนี้คุณโซเฟียเหมา คุณโซเฟียมักแฮง อร่อยเพิ่นว่า มันกระเด็นค่ะ มันกระเด็น เช็ดก่อน ถ้าทำอาหารมันกระเด็นเราก็เช็ดเลยค่ะ ถ้าเอาไว้มันจะไหม้ค่ะ มันจะเหม็นไหม้ มันจะเหม็นไหม้ มันจะทำให้คราบฝังลึก กระเด็นปุ๊บเช็ดปั๊บค่ะ กระเด็นตรงไหนเราก็เช็ดตรงนั้นค่ะ ถ้าเอาไว้มันจะความร้อนมันจะทำให้คราบฝังลึก คราบฝังลึกทีนี้เราก็ต้องใช้เวลาในการเช็ด เราก็ต้องมานั่งเช็ดทีหลังใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็ไม่อยากเช็ดเนาะ เราก็เช็ดเลย กระเด็นตรงไหนเราก็เช็ดตรงนั้น กระเด็นใส่หูหม้อเราก็เช็ดตรงหูหม้อ เช็ดให้ดูสะอาดเรียบร้อย มันจั่งเป็นตากิน กระเด็นกระดอน มันบ่เป็นตากิน ทำอาหารอร่อย แต่รอบๆ เลอะเทอะ มันก็ดูไม่น่าทานค่ะ มันดูไม่น่าทาน เราก็ต้องเช็ด เช็ดให้สะอาด ครัวเครือแบบนี้ ทำให้มันสะอาดเรียบร้อย ให้เป็นแม่ศรีเรือน ถึงไม่มีสามีเราก็ทำกินเอง มันก็มีความสุขค่ะ สูตรลับเฉพาะ เดี๋ยวอีก 3 นาทีลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณปู ขอบคุณค่ะคุณปู คุณสุขสันต์ คุณหนูจันทร์ คุณชาติชาย คุณคนึงนิด คุณวิบวี่ คุณแนน ลีซุงซุน ที่ทรุปหาน คุณเสือเย็น ยายอ้วน คุณสุขสันต์ ขอบคุณค่ะ ลงละลา เดี๋ยวก็ลงละลา บ่ ถ่าให้มันเดือด มันเดือดแล้ว เดี๋ยวลงแล้ว ขอบคุณค่ะ หนูจัน คุณวิบวี่ ขอบคุณค่ะทุกคน ลีซุงซุน ขอบคุณค่ะ บาลาดี ขอบคุณค่ะ บาลาดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ยายอ้วน ขอบคุณค่ะ คุณแนน ขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวอีก 1 นาทีลงแล้วค่ะ รอให้มันเดือด ตอนนี้มันเดือดแล้วค่ะ เราก็จะลงแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ๋อ แกงผักค่ะ คุณหนูจาน อันนี้คือแกงผักใส่ไส้กรอกค่ะ แกงผักรวมใส่ไส้กรอกค่ะ ก็จะมีถั่วลันเตา มีมะเขือม่วง มีเห็ด มีแครอท มีบวบ มีมันฝรั่ง แล้วก็มีมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศที่เป็นแบบนี้ค่ะ ที่เป็นกระป๋องแบบนี้ค่ะ ใส่ไปหนึ่งกระป๋องค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำขลุกขลิกค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ อันนี้ไส้กรอกทั่วไปค่ะ ที่เป็นถุงนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มค่ะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อ๋อ พี่ แม่ใหญ่พลอยได้กินจานเดียว แม่ใหญ่พลอยได้กินจานเดียว ที่เหลือคุณโซเฟียเขาก็จะกิน เขาจะกินหมดเลย เขากินแบบไม่ได้กินข้าวค่ะ ก็กินแบบนี้ค่ะ คุณโซเฟียเขากินแค่แบบนี้อย่างเดียว ไม่ได้กินกับข้าว แต่ยายพลอยราดข้าว ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลงแล้ว ลงแล้ว ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย